วันนี้ผมจะมาสอนวิธีแลกเหรียญ DRACO ให้กลายเป็นเงินสดนะครับผมจะเป็นเงินในบัญชีนะครับผมเอาละครับขั้นตอนแรกนะครับคุณก็ต้องขุด แร่ Dark ก่อนนะครับผมแล้วก็ให้เราเข้าไปที่ตลาดครับผมเรามาดู DRACO นะครับผมนี่นะครับก็ให้เราทำการหลอมนะครับผมก็100,000นะครับก็จะได้1เหรียญนะครับผม ก็เราทำการหลอมมานะครับ เมื่อเราหลอมเสร็จแล้วนะครับผม ต้องบอกว่า เราต้องผูกบัญชีกับ Wemix ด้วยนะครับผมก็ให้เราทำการ พอเราจะหลอมนะครับมันจะให้เราผูกบัญชีกับ Wemix ก็ให้เราผูกบัญชี Wemix ไปด้วยเลยนะครับผมก็เราสมัคร Wemix ก่อนนะครับผม อันนี้ผมจะมาใช้วิธีแบบว่าโอนเงินจาก Wemix เพื่อไป Binance นะครับผมแล้วก็เมื่อแลกเงินออกมานะครับเอาละครับเมื่อเราโหลด Wemix เสร็จแล้วนะครับเราล็อกอินยืนยันตัวตนเสร็จแล้วนะครับเราก็เข้าไปใน Wemix นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหน้าของ Wemix นะครับอันนี้คือผมแลกมาแล้วนะครับผมแปลงเป็นสีเขียวแล้วนะแปลงเป็นเงินเขียวเรียบร้อย อันนี้ถ้าเราเมื่อเราหลอมมานะครับเราจะกลายเป็น DRACO สีม่วงแบบนี้นะครับอันนี้คือ DRACO สีม่วง เมื่อเราหลอมมาจะเป็น DRACO สีม่วงให้เราทำการเอาไปขายครับผมนี่นะครับ ขายเพื่อเปลี่ยนเป็น DRACO สีแดงครับผม กลายเป็น DRACO สีแดงนะแล้วก็ถึงจะแปลงเป็น Wemix ได้เอาละครับอันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการซื้อส่วนอันกลางนะครับจะเป็นขายนะครับส่วนขวาสุดจะเป็นออเดอร์นะครับผม ก็ให้เราตั้งขายนะครับก็ให้เราดูว่าตอนนี้ราคาวิ่งลงเท่าไหร่เราสามารถดู rate ราคาได้นะครับว่าวันนี้ราคาขึ้นลงเท่าไหร่อะไรยังไงก็เหมือนคริปโตเลย โอเคครับอันนี้นะครับเป็นการ sell นะครับขายนะครับก็ให้เราเลือกครับว่าเราจะขายกี่เหรียญมันก็จะบอกนะครับว่าเราจะได้ Wemix สีแดง เป็นจำนวนเท่าไหร่นะครับผม พอเราขายไปแล้วใช่ไหมครับมันก็จะอยู่ในหน้าออเดอร์นะครับผมพอเราขายเสร็จนะครับมันจะมีสีเขียวๆมาให้เรายืนยันนะครับเอาละครับต่อมานะครับเมื่อเราขายเสร็จแล้วนะครับ Wemix สีแดงนะครับผมก็จะกลายเป็น Wemix สีแดงก็จะเป็นจำนวนนะครับก็ให้เราแปลงเป็น Wemix สีเขียวนะครับผม นี่นะครับก็ให้เราทำการแปลงนะครับอันล่างสุดเลยนะครับเราก็เลือกจำนวนครับสมมุติว่าเรามี5เหรียญ10เหรียญแล้วก็กดแปลงไปครับ สมมุติว่าแปลงเสร็จแล้วนะครับมันก็จะกลายเป็น Wemix สีเขียวนะครับผม นี่นะครับ Wemix สีเขียวนี่ก็คือ จำนวน Wemix สีเขียวที่เราแลกได้นะครับผมอันนี้คือผมแลกไว้นานแล้วมากๆนะครับมันข้างล่างก็จะบอก USDT นะครับว่า ค่าเงินอยู่ที่เท่าไหร่นะครับว่าตอนนี้ทั้งหมดมูลค่าเท่าไหร่เอาละครับเราก็จะเปลี่ยนเหรียญ Wemix สีเขียวให้กลายเป็น K-Line นะครับผมเพื่อไปเข้าไปอยู่ใน Binance นะครับเพราะว่าใน Binance ไม่มี Wemix นะครับผม โอเคครับเราก็ตั้งราคาครับใน K-Line นะครับ เราจะ Wemix เขียวเราก็ตั้งแล้วครับเรามีเท่าไหร่ครับเราก็พิมพ์ลงไปครับผมเพื่อจะโยก ไป K-Line นะครับ โอเคครับเมื่อเราติ๊กเสร็จแล้วครับเอาติ๊กถูกไปครับ ครับผมอันนี้คือการแปลงเหรียญนะครับเราก็แปลงเหรียญไปครับ เสร็จแล้วก็ให้เราทำการยืนยันนะครับ ยืนยันโดยการใส่ password นะครับผม โอเคครับผมเมื่อเรายืนยันเสร็จแล้วนะครับ มันก็เหรียญก็จะถูกแปลงเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ มันก็จะแปลงมาบอกแล้วว่าเราแปลงไปทั้งหมดกี่เหรียญนะครับ แปลงเป็นได้กี่เหรียญนะครับ นี่นะครับเราก็ได้มา25นะครับผม โอเคครับผมอันนี้เราได้เป็น K-Line แล้วนะครับ ก็ต่อไปนะครับผมก็เราเลือกอันบนครับผม อันนี้คือเราก็หากระเป๋าครับ ว่าเราจะโอนไปกระเป๋าอะไรครับ เช่น Binance Bitkub นะครับผมก็เราทำการ เอา key มาใส่นะครับผม key ก็คือเลขกระเป๋านั่นแหละครับอันนี้ต่อไปเราเข้า Binance นะครับ เราก็มาดูครับว่าเราจะแปลงเป็นเหรียญ K-Line นะครับผมก็ให้เราเข้าไปที่กระเป๋านะครับ กดฝากนะครับผม แล้วก็พิมพ์นะครับ K-Line นะครับผม นี่นะครับเราเจอนะครับ5นะครับ อันนี้เราก็ต้องดูเพื่อความมั่นใจนะครับ ว่าถูกเหรียญหรือเปล่านะครับ ชื่อตรงนะ โอเค KLAY นะครับ โอเคครับ เมื่อชื่อตรงนะครับ เราก็ คัดลอกหน้ากระเป๋านะครับผม นี่นะครับ มันจะมีเลขกระเป๋าอยู่ก็ให้เรากดคัดลอกมาครับผม โอเคครับผม เมื่อเราคัดลอกมาแล้วนะครับ ก็ให้เรามาวางนะครับ อันที่3เลยครับผม ติ๊กปุ๊บ มันก็คือการ Copy มาวางนะครับ เมื่อเราวางเสร็จแล้วเราก็พิมพ์จำนวนครับ แล้วก็ max ไปเลย นี่คือทั้งหมดนะครับ เราจะโยกเข้า Binance นะครับ นี่คือวิธีง่ายๆเลยครับผม เราก็ดูครับว่าจะเป็นจำนวนเหรียญเท่านี้นะ ที่จะย้ายเข้าไปกระเป๋า Binance นะครับ เราก็ต้องดูเลขด้วยนะครับ เลขกระเป๋าว่าตรงกันหรือเปล่า แล้วเราก็ใส่ password ยืนยันครับผม โอเคครับ เมื่อเรายืนยันเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นมาบอกว่าโอเคทำการโอนไปเรียบร้อยนะครับ เราก็ รีดูครับผมนี่นะครับเหรียญหายไปแล้วนะครับ K-Line นะครับเราก็เข้าไปดูที่ Binance ต่อครับผม อันนี้ของผมเดิมๆคือไม่มีเหรียญเลยนะครับ นี่นะครับ ข้อความมันเด้งว่าโอนมาเรียบร้อย โอเคครับ เราก็มาดูนะครับ อันเดิมผมไม่มี K-Line นะ ผมเพิ่งเคยแลกครั้งนี้ครั้งแรกเหมือนกัน แต่ว่าได้ 100% ครับผมนี่นะครับ การโอนเหรียญนะครับผม K-Line นี่นะครับ มีการโอนเหรียญเข้ามานะ ในกระเป๋าของเรานะครับผม ก็เราทำการไปดูนะครับว่ามีเหรียญเข้ามาจริงไหมนะครับผมก็ให้ไปดูที่ Spot นะครับ นี่นะครับผมนี่นะครับมีเหรียญเข้ามาแล้วนะครับ มูลค่า1,000 กว่าบาทนะครับผม นี่คือเหรียญ DRACO ตอนนั้นผมน่าจะประมาณ10เหรียญได้มั้งน่าจะแลกมา10เหรียญนะครับ แต่นานมากแล้วไม่ได้แลกออกมานี่นะครับก็ราคา K-Line นะครับขึ้นลง ก็อยู่ที่ว่าเราจะขายทิ้งเพื่อแลกเป็น USDT เลยไหมหรือว่าเราจะตั้งเพื่อราคา K-Line ขึ้นแล้วค่อยขายก็อันนี้ก็แล้วแต่ครับผมแล้วแต่เราแต่ส่วนตัวผมนะครับผมจะขายทิ้งนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะตั้งขายทิ้งเลยนะครับขายทิ้งทั้งหมดเลยนะครับ เราก็ตั้งราคาขายนะครับแล้วก็รอไปครับ เราไม่รีบครับเราไม่รีบ ตั้งมาครับตั้งขาย1562 1561แล้วกัน น่าจะไวอยู่เราก็ ตั้งขายไปครับนี่นะครับข้างล่างนะครับเมื่อเราตั้งขายนะจะขึ้นสีแดงแบบนี้นะครับเราก็รอเวลาไปนะครับผม เมื่อมันขายแล้วเดี๋ยวข้างล่างก็จะหายไปเองนะครับผม พอมันขายไปนะครับผมมันก็จะหายไปแล้วนะครับ สีแดงเมื่อกี้คือหายไปแล้วนะครับอันนี้คือขายไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เราทำการไปดูที่กระเป๋าเรานะครับว่าเงินแลกเปลี่ยนแล้วกลายเป็น USDT ไหมนะครับเพราะเมื่อกี้อันนี้คือผมขายเป็น K-Line เป็น USDT นะครับผมคือขายแลกเหรียญกลายเป็น USDT แทนนะครับผม โอเคครับผมเสร็จแล้วก็ให้เรามาดูที่กระเป๋านะครับดูหน้า spot นะครับนี่นะครับเงินเข้ามาเป็น USDT แล้วนะครับ ก็เมื่อเงินเข้ามาเป็น USDT แล้วอันนี้ของผมมียอดเก่านะเมื่อเงินเข้ามาเป็น USDT แล้วนะครับผมก็ให้เราทำการอันนี้คือวิธีการแลกกลายเป็นเงินสดนะครับผมหรือกลายเป็นเงินในธนาคารของเรานะครับให้เราไปที่ P2P นะครับผมนี่นะครับ P2P ตรงกลางจอเลยอันนี้ P2P ก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนของผู้ใช้ด้วยกันครับผมแลกเงินอันนี้ปลอดภัยแน่นอนครับเราต้องขายก่อนนะครับเราค่อยคือเขาต้องโอนตังค์ให้เราก่อนนะครับเราค่อยกดยืนยันโอนเหรียญให้เขานะครับผมนี่นะครับเราก็เลือกครับว่าเราจะเอาร้านไหนนะครับเราก็ต้องดูด้วยว่าร้านไหนเขารับเท่าไหร่นะครับผมก็บางร้านก็เป็นหมื่นบางร้านก็เป็นพันเป็นร้อยนะครับเราก็อยู่ที่ว่าเราจะขายจำนวนเท่าไหร่นะครับเราก็ต้องเลือกร้านให้ถูกด้วยนะครับผมยิ่งบนๆนะครับค่าเงินจะสูงหน่อยนะครับผมก็คือเราจะได้กำไรเยอะขึ้นนั่นเองนะครับผม โอเคครับนี่ก็คือวิธีง่ายๆนะครับผมในการแลกเปลี่ยนเงินนะครับผมก็ส่วนเงินดอลนะครับก็สามารถเปลี่ยนได้นะสมมติว่าถ้ามันเป็นค่าเงินดอลลาร์ไม่ใช่เงินไทยนะครับผมก็ตั้งบนซ้ายนะครับผม ให้กลายเป็นค่าเงินไทยบาทก็ได้นะครับผม ก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ